ออกมาแล้ว
ไปบ่แล้วไปบ่แล้ว
ตั๊กแตนพี่น้องบุเนี่ย
กราบสวัสดีพี่น้อง
หลายเติบเด้อนี่เฮ้ย
โอ้ ตั๊กแตนแซ่บ
อ๋อ
เทน
ใส่น้ำให้มันนอกเงินเงินเงิน ตัวใหญ่มันมีลายสีพี่น้องมันเป็นตั๊กแตนธรรมชาติ
อีเงินอีเงินอีเงิน แซ่บทอดกรอบ
ตัวใหญ่น่ะมันแล้วเนาะ
บิลค่าไฟมาแล้วท่านผู้ชม 234,000 กีบ
300-400
เกือบ500
400 บาท ใช่ แต่ละเดือนนะ200,000เกือบ300,000 400 500เงินสำหรับซ้ำกันกับอยู่นาค่าไฟ
ประมาณนี้แหละส่ำกันกับอยู่นา
อยู่ในน่ะอยู่ในพออยู่นาแห่งใส่ไฟหลายทั้งน้ำทั้งยังเบิดมือเบิดเว้นเนาะ
น่ะ
น้ำบ่ปานใดของเฮานี่
หดผักอีกช่วงนี้ได้โว้เนาะแม่เนาะ
ของเฮานี่หนักตัวนี้เฮ้ย
โอ้ยมืดมืด
หนักตัวนี้
ไดโว่สองสายสิว่าอะไรจะลอย สายของแม่อีแพง
ไดโว้นะซองสาย
ของแม่อีแพงอะต่อออกนอกไดโว่สองสายพุ่นเด้อ
ใส่เบิดมือ
เสียบ
เดือนที่แพงก็แม่น400,000นาน
มันโดดขึ้นโดดลง
แซ่บพี่น้องทอดชีกรอบๆเนาะตั๊กแตนนี่นะพี่น้องมันสิมี ยามนี้มันไข่เขาเจ้าไปเยื่องหรือว่าไปหานำใบตองแห้ง มื้อนี้พี่น้อง ได้หลายเติบได้นี่มันมีหลายสีมันมีตัวใหญ่มันสิไข่ตัวใหญ่
ใส่ขี้ ตัวน้อยอัน
มีหลาย
มี
ตัวผู้
สี
สีเทาสีแดง
สีเหลือง สีเขียว
ไอ้ตัวผู้แซ่บเบิดตั๊กแตนตัวผู้นี่ เฮาใส่ขี้หัวออก
เขาใส่ขี้มันออกมันทอดกรอบแซ่บ
เขาเจ้าขายตามบ้านเฮากระทงละ20
มันเฮาไป
บาท
ยำกระรอบกระรอบกระรอบ
ถ้าเบิ่ง
แม่น้องว่าไปเยี่ยมเมื่อคืนก็ได้2 กระปุก ไอ้สละซื้อทงละ20 บาท เด้ไปนะ
ไปเยี่ยงก็ได้หลายอยู่พี่น้อง คืนนี้ว่าสิไปอยู่ยากเวียก เพื่อออกไปก็เดึกแล้ว เลยบ่ได้ไป
หมูก็สิได้ลูก
หมู่สิได้ลูกเมื่อคืนก็เฝ้า เที่ยวแต่ลูกพูดผิด
ท้องมันยังบ่ได้โหปานใดดอก พูด13 14ช่วงเฮาขึ้นสวรรค์ อันสิทอดกินข้าวเช้าพี่น้อง สลอยหมักแห้ง
แม่ง
ตั๊กแตน
มันสะขี้สะเหี่ยว
ได้บักลายหนึ่งพี่น้องลายเติบเนาะ เดี๋ยวสิมาขั่ว ขั่วมันแห้งจังสิใส่อันน้ำมันพี่น้องมันจังแซ่บชีกรอบๆหน่อยหนึ่งเนาะ
ที่กรอบๆจังแซ่บกรอบๆ
เหลืองเลยได้ คั่วไปคั่วมา ของโปรดได้กินอีกแล้ว มื้อซืนสาวหลอยก็คั่วก่อนสิขึ้นสวรรค์นะพี่น้อง เสียดายแต่น้ำมันบ่หลายพี่น้อง น้ำมันเบิดก่อน คั่วไฟอ่อนๆนะ คั่วไปเรื่อยๆ แดงคักมื้อนี้ ว่าแม่นใส่สี มันมันยามนี่ ตั๊กแตนมันกินใบตองตาย ยามฝนมันสิผ่าวเด้ตั๊กแตน หากินยาก มันไข่มีแต่ยามแล้งเท่านั้น
กำลังเตรียมกับข้าวพี่น้อง
กบก็มีอยู่ใน
ทอดตั๊กแตน ทอดจนหม้อสิไหม้
กรอบคักกรอบแน่บ่
คั่วนะ คั่วแล้วมันแห้งสักหนึ่งแล้วก็เอาน้ำมันใส่
ป๊าดโธ่ หลายนะ
หลายนะ
ส่ำสิกิน
ค่ะ ของโปรดเลยแหละพี่น้อง จ้ำแจ่วมะกอก
แต่แซ่บบ่พี่น้อง ป๊าดโธ่
ของหากิน
เนี่ย ตัวใหญ่แล้วมันไข่นี่ แซ่บนะพี่น้อง ใหญ่มันไข่ อันนี้ป่นกบ กินกับแจ่วมะกอกเนาะ กับผัก มา มาพี่น้อง อาหารเช้าวันนี้
ไข่เลย กินกิน
เบิ่งสิกินตัวนี้ให้เบิ่ง
กล้องก็คือดำคือหลืออยู่แท้ ตั๊กแตนแดงจึ่งขึ่ง
นี่เอ้ย เบิ่งในไข่มันน่ะ นี่
ยายก็จักยังเฮ็ดอิหยัง มาเด้อยาย มาเด้อ
มาพี่น้อง กินข้าว
ขากล้องบ่มีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
คลิปนี้จักสบายดีหรือยังลืม บ่มีขากล้องพี่น้อง
ขากล้องเก่าเฮาไปไส
หน้าเบิด
จ้ำ แตง ลมแฮงบ่นี่
แจ่วมาจากเพียง มันไข่
กรอบขึ้นแล้ว
ตัวอันนี้มันไข่
แค่คืองานแห้งหยาบ
นี่ไงมันแซ่บแต่คนมันไข่
ปลาเบิดชุดหนึ่งบ่มากกะยา บ่ได้ขายมันตาย ลุบ 5-6 โลพุ้น
6 โลเนาะ
จักหน่อยพระเจ้าของพัดได้ลูก หมูก็ได้ลูก แล้วบ่มีเวลา
สองโตนะ 3 โลกว่า ห้าโตมันตาย มันโตใหญ่
จักหน่อยหมูได้ลูก คนก็สิได้ลูก มันบ่มีเวลา อยู่บ้านบ่ได้ขายปลา ขนาดคนบ่ทันได้ลูก อีแม่ก็ยังอยากออกนาแล้ว บ่อยากอยู่บ้าน พากันปลูกไปเรื่อยๆ เพิ่นสิบ่มีเวลาเบิ่ง
ปลามันตายอยู่แล้ว ฮู้อยู่ ฮู้อยู่ว่ายากอยู่เนาะ
ถั่วดินซุมเจ้าน่ะออกอยู่บ่
ออกนะ กลางว่าง กลางว่างไป
ปลูกมันก็แต่
ไปมาพากันปลูกจนบ่กินข้าวกินน้ำ
กินข้าวบ่ายแต่ละมื้ออยู่นา ไผเข้าสวนก็บ่ได้อยากออก ลางเทื่อมันก็บ่หิว พอออกมาแล้วก็หิวสั่น กินอิหยังอยู่นาก็คือว่าแซ่บอยู่ พอกิน กินหลายคน ลมอีหลีมื้อนี้นะ สวยมาพัดลมอึ้นอึ้น
อิ่มแล้วพี่น้อง แซ่บแฮง หย่ำจนปวดกราม เอา ส่ำสิกินพี่น้อง อาหารกินตามฤดูกาล ถืกใจแม่ปุ๊กนะพี่น้องเอ้ย
หนูเด้ ถ้าเอาเข้าตู้
หนูเฮ็ดอะไร
เอาหนูมาให้มื้อเช้านี่ สามโต
ปิ้งบ่
ไว้ขั่วให้ผักชี จะเอาเข้าตู้บ่ ตู้ตัวใด อย่าเอาไว้ตู้ตัวนี้ มันแช่ของบ่ได้ มันเน่าแล้ว ไฟมันบ่ได้เข้าตลอด ซี้นหมูคนไปตู้แช่เน่าเบิด ตู้เย็นมันหลายปีแล้ว ฮ้อนแล้ว
คืนนี้ก็นอนอยู่ก็จนสะดุ้งเนาะ เมื่อคืนนี้นอนตื่นสามเทื่อพี่น้อง ตอนเที่ยงคืนตี 1 นี่แหละ ลุกขึ้นมาไปส่อง แล้วก็ค่อนสิแจ้งตี 5 ตี 4
ปลุกเจ้า เนาะ นอนเป็นมื้อ
ห้วยก็บอกให้ตั้งนาฬิกาปลุกเนาะ
ท้องบ่ทันโหกปานใด
หมูก็ประมาณยามมันออกวันที่ 13 14 คือกันกับคนเดี๋ยวนี้นะ ยามมัน บ่ยากดอก มันออกลูกก็สิยากอิหยัง ส่ำผูกสะดือแล้วก็ตัดสะดือเท่านั้น แข้วก็บ่ได้ตัด หางก็บ่ได้ตัด ก็บอกป้าไว้ สิยากอิหยัง อีแม่ลาวก็ฮู้อยู่ ว่ามัดตัดสะดือยาวส่ำใดก็ฮู้อยู่ เขาค่อยให้มัด
เจ้าก็โทรพ่อเจ้าหั่นเด้
หั้นแล้วสิให้ลาวแล้วมาเฝ้า
หมูกับหมูลูกชาย แม่นหมูคนอื่นค่ะ
อีแม่นะบางเทื่อน่ะสิให้ขึ้นนำซุมเฮา ให้อีพ่อมาเฝ้าให้ลาวเกือหมู จบ บางเทื่อกะ
ญาติพี่น้องเฮามันไผเลี้ยงหมูบ่เป็นนะ
มีแต่เอาแนวนี้แล้ว บางเทื่อก็ให้อีแม่ขึ้นนำ หรือว่าจั่งใด ให้อีพ่อมาเกือหมูให้ เฝ้าหมูให้
เขามานอนในบ้านนะ นอนในนาก็นอนคืนหนึ่ง เพื่อจะ
รถจักรก็มีเด้ รถจักรเฮา พอแล้วนอนอยู่บ้านพี้ละ
เขาจะคืนหนึ่งนะ เขามันหนาว
นี่แหละพี่น้อง เจ้าสิกิน <laughs> แซ่บอยู่เว้ย
กินจนเมื่อยยังบ่
สมใจอยู่บ่บาดนี้นะ โอ้ย กินหลายๆ จักหน่อยแตกเปาะ
บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง หมูอะ เพื่อสิได้ เพื่อสิคั่วมา เพื่อสิถือพา คันออกมาบ่มีคนเบิ่งมันตาย เฮาก็เสียดาย บ่อยากให้มันตาย
แม่น หมูก็โต 1,500 แล้วเด้ หมูน้อย
อย่างพ่อบ่อยก็บ่ได้แม่นคนอื่นเนาะ หมูลูกเจ้าของก็สิบ่มาเผาให้บ่
โอ้ย บอกบ่ยาก เราบ่ยากดอก ขอแต่บอกอันนั้น โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาหน่อยเด้อพี่น้อง สามแม่ลูก
กินเมื่อยอะ
เฮาปวดกรามเบิดแล้ว เฮาน่ะหย่ำ <laughs> กินหลายปวดกรามเบิด หย่ำมันแมงไม้